สวัสดีครับ อยู่กับช่อง KENDO MOTOR นะ นี่วันนี้มีรถ SUV 7 ที่นั่งเอามานะ กับคันนี้เลยนะ Honda Mobilio นะครับ เป็นรถปี 2018 นะ บอกเลยนะครับว่าคันนี้เลขไมล์น้อยๆนะ อยู่แค่ 40,000 ไปลายๆเองนะ ไม่ถึง 50,000 นะครับผมและคันนี้นะ บอกเลยนะครับว่าผ่อนแบบถูกๆเลยนะ อยู่แค่ 6,800 บาทต่อเดือนตลอดสัญญาเลยนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เป็น Honda Mobilio ได้แบบ เป็นตัวรองท็อปนะแล้วก็เป็นตัวแบบเดิมๆเลยนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำเลยนะ ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อเงินสดนะ ผมให้ราคาไปถูกๆเลยนะ อยู่แค่ 345,000 บาทเองนะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถอื่นๆเป็นยังไง ไปชมกันเลยนะครับ แล้วนี่นะครับก็อยู่กับคันนี้เลยนะ Honda Mobilio นะ เป็นรถ SUV 7 ที่นั่งนะ นี่ได้เป็นสีเทาๆ สีบางๆ เดิมๆ รอบคันเลยนะ นี่ไฟหน้าใสๆนะ กระจังหน้าก็จะมีโครเมียมมาให้ด้วยนะครับผม อันนี้ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะ ยางเป็นยางดันลอปปี 2022 นะครับผม กระจกข้างก็จะมีไฟเลี้ยวกระจกข้างมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่นะกันสาดได้รอบคันประตูเลยนะ แล้วก็มีมือเปิดเป็นโครเมียมให้ด้วยนะครับผม นี่นะมาดูด้านข้างนะ ด้านข้างนี่สภาพสวยๆเลยนะ คันนี้นี่จุของได้เยอะๆเลยนะ นี่ด้านหลังก็จะมีไฟท้ายสวยๆงามๆเลยนะ แล้วก็นี่โลโก้ Mobilio นะครับผม แล้วก็มีโลโก้ Honda นะ ด้านหลังก็จะมี ที่ปัดน้ำฝนนะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นตัว iVTEC ด้วยนะครับ มาดูด้านท้ายกันนะ นี่ด้านท้ายภายในกว้างๆเลยนะ ถ้าเกิดใครอยากจะให้กว้างกว่านี้นะเบาะแถว3นะ เราสามารถพับได้ด้วยนะนี่ กดปุ๊บดันไปก็พับให้เลยนะ ก็จุของได้เยอะๆเลยนะ หรือถ้าเกิดใครไม่ชอบแถว3นะ เราสามารถใช้ไขควงเนี่ยถอดออกได้เลยนะครับผม นี่นะ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะ ด้านข้างก็สภาพสวยๆเลยนะ นี่ บอกเลยใครหารถทรง SUV 7 ที่นั่งนะ ราคาย่อมเยาวนะ จัดเลยนะคันนี้ เดี๋ยวครั้งนี้จะพาไปดูด้านในกันต่อเลยนะครับผม โอเค ไป นะ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับภายใน Honda Mobilio กันเลยนะครับ นี่นะ ภายในเป็นโทนสีดำนะ ด้านตรงบานประตูก็จะมีกระจก ปรับไฟฟ้าให้สี่ข้างเลยนะฮะ แล้วก็ล็อกประตูนะ ล็อกบานหน้าต่างนะ แล้วก็ปรับกระจกมองข้างนะ ด้านนี้ก็จะมีปุ่มกันถนนลื่นนะ ช่องใส่ของนะ นี่แอร์อยู่ตรงนี้ ช่องแอร์ดีไซน์สวยๆเลยนะ อันนี้ก็เปิดฝากระโปรงรถนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เปิดฝาถังน้ำมันนะครับผม ด้านข้างนี้ก็จะมีที่ปรับเอนเบาะนะ แล้วก็นี่นะ ภายในเป็นเบาะหนังดำสีสวยๆเลยนะ สภาพเบาะไม่มีฟกช้ำดำเขียวไม่มีแตกลายงาเลยนะคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูด้านในลึกๆกันต่อดีกว่า นี่ด้านในคอนโซลอันนี้นะ จะมีแอร์แบ็กมาให้นะครับผม แล้วก็นี่นะ วิทยุ สามารถเสียบ USB AUX แล้วก็ เขาเรียกว่าไงนะ ต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีเก๊ะมาให้นะ แล้วก็นี่ช่องเสียบ USB กับช่องเสียบ power outlet นะ หรือที่จุดบุหรี่นะ คันนี้ก็ใส่แก้วน้ำได้ 2 อันนะ ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ แล้วก็นี่เบรกมืออยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็มีที่ใส่แก้วน้ำให้อีกอันหนึ่งนะ คันนี้เลขไมล์ก็วิ่งน้อยๆเลยนะ อยู่ที่ 48,000 โลเองนะ นี่สภาพพวงมาลัยสวยๆเลยนะคันนี้ พวงมาลัยก็เป็นแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะ มาดูด้านบนกันนะ ด้านบนก็ จะมีม่านบังแดดกับ กระจกมาให้นะครับผมอันนี้ก็ไฟส่องแผนที่ติด แล้วก็บานกระจกอันนี้ก็ม่านบังแดดนี้ก็มีบานกระจกนะ เอาล่ะ เดี๋ยวพาไปดูแถว2กันต่อเลยดีกว่า โอเค ไป นะ อยู่แถว2กับ Honda Mobilio กันเลยนะ นี่แถว2ก็อันนี้นะ เปิดกระจกไฟฟ้านะ แล้วก็นี้จะมีช่องใส่ขวดน้ำนะ กับช่องใส่ของแบบนิดๆหน่อยๆนะ เผื่อใส่ขนมนะ นี่ อันนี้ก็จะมีช่องใส่เอกสารมาให้นะครับ นี่เบาะหลังสภาพสวยงามนะ เบาะก็มีระบบคาร์ซีทมาให้ด้วยนะครับผม นี่สภาพเบาะสวยงามเลยนะ ไม่พอนะ ด้านหลังคือแบบไม่ต้องกลัวร้อนนะ เพราะนี่มีแอร์แถว2มาให้นะ ปรับความแรงแอร์ได้ด้วยนะ แอร์แถว2ก็มี3ช่องมาให้นะ แล้วก็นี่นะ พาไปดูแถว3กันต่อเลยดีกว่า นี่แถว3ด้านหลังก็มีที่ใส่แก้วน้ำนะ ด้านหลังก็จะปรับเอนเบาะได้อีกนิดนึงนะ เนี่ยความแตกต่างนะ ด้านนี้ก็จะมีที่ใส่แก้วนะ เบาะแถว2อันนี้นี่นะ คือสามารถพับอย่างนี้มาได้ด้วยนะ เผื่อแบบใครอยากจะใส่ต้นไม้หรือของชิ้นใหญ่ๆเนี่ย เราสามารถ ใส่ได้เลยนะ พับเบาะอย่างนี้นะ เวลานั่งก็ นี่ปิด ดันขึ้นมาง่ายๆนะคันนี้นี่ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูภายในห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผมโอเคไป เอาละครับนี่ก็อยู่กับภายในห้องเครื่อง Honda Mobilio กันเลยนะคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 1,500 cc นะเป็นตัวเครื่อง4สูบด้วยนะคันนี้บอกเลยนะครับว่าประหยัดน้ำมันนะน่าจะประมาณ18หรือ20โลลิตรอะไรประมาณนี้แหละนะ ขึ้นอยู่กับฝีเท้าของเรานะแล้วก็นี่นะตะเข็บข้างหน้าเดิมๆหมดเลยนะ ไม่มีถอนน็อตออกมาเลยนะคานหน้าก็นี่นะ เดิมๆหมดเลยนะ บอกเลยคันนี้สวยๆงามๆใครครอบครัวเยอะนี่รีบจัดเลยนะคันนี้นี่ตะเข็บเดิมๆนะน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆหมดเลยนะครับผม เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะกลมๆดิกๆเลยนะคันนี้ นี่ก็สติกเกอร์ก็มีอยู่นะ นี่ตะเข็บคานหน้าตะเข็บฝากระโปรงเดิมๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวครั้งนี้ผมไปสรุปให้ฟังกันอีกทีนะว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ผ่อนเดือนเท่าไหร่กันนะครับผมโอเคไป เอาละครับเป็นยังไงครับสำหรับ Honda Mobilio คันนี้นะคันนี้เป็นรถปี 2018 นะเป็นเครื่อง 1.5V นะครับผม บอกเลยนะว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะแล้วก็คันนี้ผ่อนถูกๆเลยนะครับอยู่ที่ 6,800 บาทต่อเดือนตลอดสัญญาเลยนะ กับเจ้า Honda Mobilio คันนี้นะคันนี้ก็เป็นรถมือเดียวเลยนะแล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะอยู่แค่ 40,000 กว่าโลเองนะครับผมไม่ถึง 50,000 โลนะ แล้วก็เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีเยี่ยมเลยนะไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อเงินสดนะผมให้ราคาไปถูกๆเลยนะอยู่ที่ 345,000 บาทเองนะครับสำหรับคันนี้นะถ้าเกิดใครอยากจัดไฟแนนซ์ข้ามจังหวัดนะเราก็มีบริการนะถ้าเกิดใครอยากจะ ให้เอารถไปส่งนะเราก็มีบริการเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดใครอยาก สอบถามรายละเอียดข้อมูลนะก็สามารถโทรติดต่อมาเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะไม่ว่าจะขอ location นะหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะหรืออยากให้เอารถไปส่งหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็โทรติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอฝากกับเจ้า Honda Mobilio คันนี้ไว้คันหนึ่งเลยนะครับผมถ้าชอบนะก็รีบติดต่อมาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวยๆจัดเลยนะ